กูกำลังคือคนกำลังอธิบายให้มึงฟังอ่ะมึงเสือกเดินหนีใส่กูอ่ะ
เออโดนดิ
ไอตีตีเคลียร์ดิตีตีตีเคลียร์ดิ
ไม่เกี่ยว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 
ตีเคลียร์ดิ
เออไอตีเคลียร์ดิ
ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรื่องเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่กฎเนี่ยพวกมึงอ่ะก็เล่นกันไปก่อนเลยกฎเนี่ยลองดูแล้วมันไม่ดียังไงมึงก็ไปเสนอกับ ที ซี อีกทีนึงแต่ตอนเนี้ยเฉยมันโทรมาหากูว่าให้กูช่วยแก้ปัญหานี้หน่อยกูว่าคิดได้แค่นี้แต่ถ้ามันมีที่มันดีกว่าเนี้ยมึงก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงก็ได้ว่าฝั่งไหนมันเสียเปรียบฝั่งไหนมันได้เปรียบ ก็ลองมาดูอีกทีนึงว่ามันโอเคกันไหม
ครับลุง
ขอขอกดห้ามวิ่งหนีจนไกลเกินเหตุได้ป่ะลุง
ห้ามวิ่งหนีจนไกลเกิน
ลุงเขา
คือผม
เนี่ยลุง
อันนี้จริงนะลุงฮอปไปด้วยอ่ะเขายังวิ่งหนีอ่ะแบบว่าอ้อมโลกอ่ะ
ลุงรู้ไหมถ้าถ้าสมมุติเขาวิ่งมาราธอนอ่ะเขาได้เหรียญเหรียญทองไปแล้วนะลุง
ได้เหรียญทองไปแล้ว
ใช่
พูดไปเดี๋ยวลุงไม่เชื่อเขาวิ่งวนเนี่ยรอบสนามบินเป็นเนเลยอ่ะลุงสามรอบ
ผมผมผมพูดว่าถ้าวิ่งครบสามรอบก็เตรียมเผาเลยเฮียแก๊งเฮียเนี่ย
เออมึงก็ลองดูถ้าไม่มีอะไรมึงก็ไปแจ้งไอ้เฉย
ครับลุง
ถ้ามันถ้ามันรู้สึกว่าไม่โอเค ไอ้เฮียอ้อน
ครับลุง
ไอ้อ้อนอยู่ไหนวะ
พี่อ้อนครับลุงถามหาครับพี่
ว่าไงลุง
ยังไงมึงเนี่ย
ยังไงเลยลุง
อย่าไปบอกเขาดิ
ไหวไปเลย
ไม่ไหวดิกดบีบจัดเลย
เอางี้ถ้ามึงชนะ เก้าพันแปดร้อย อ่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นเก้าเก้าห้าศูนย์ให้
เฮ้ย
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 เฮ้ยเก้าเก้าห้าศูนย์ของพี่อ้อนเว้ย
ไม่เอาอีกเหรอ
พอแล้วลุง
ทำไมวะมีเยอะแล้วเหรอ
งอมแล้ว
งอมแล้วเหรอมึงงอมเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์ฮะ
ไม่ผมไม่ได้งอมผมแค่เบื่อเฉยน่าเบื่อ
แล้วเบื่อเฮียอะไร
เบื่ออะไร
น่าเบื่ออะไร
โดนกดบีบอะเราพี่ก้อน
กดมันไร้สาระเกินเลย
กดเฮียอะไร
ไอเนี่ยที่มานั่งบีบกันอย่างเงี้ย
บีบอะไร
เนี่ยที่ต้องมานั่งมีไฟอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเริ่มไปแล้วเนี่ย
ไฟอะไร หมายถึงสลับฝั่งอะนะ
อ่าใช่
กูเนี่ยเป็นคนตั้ง
นั่นแหละ
ไม่มึงจะเอาแบบไหนมึงมึงจะเอาแบบไหนหมายถึงมึงจะเอาแบบไหน ให้มันดีสำหรับมึงอ่ะมึงว่าแบบไหนมันถึงจะดีอ่ะ
ไม่รู้
ทำแบบเดิม
ผมก็ไม่รู้
ผมว่าเล่นแบบ
ไม่ต้องหนี
คือผมงง
ทำแบบเดิมแต่ไม่ต้องหนีอ่ะ
ผมงงอ่ะคือคือเมื่อวานเล่นกันไม่มีปัญหาเลยครับลุงแบบเจ็ดไฟอ่ะไม่มีปัญหาเลยแบบเออสนุก
มันถ่วงไปชั่วโมงนึงอ่ะเมื่อวาน
แต่พอมาวันเนี้ยพอชนะไฟแรกปุ๊บเขาก็อ่าอย่างนั้นเลยครับลุงผมก็รู้เข้าใจว่าเป็นการแก้แผนแต่ว่ามันก็ ไม่รู้อ่ะลุงพูดยากว่ะ
ไฟตรงเขาก็เล่นวิ่งตะครบสนามบินน่ะลุง
แต่ผมผมกำลังคิดนะว่าไฟไฟที่เล่นกันเจ็ดไฟเมื่อวานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เออก็
เมื่อวานสนุกเมื่อวานสนุก
ใช่ครับ
คือสิ่งที่กูมาช่วยแก้นี่คือมันไม่ดีใช่ไหมอ้อนหมายถึงที่มึงจะสื่อน่ะไหนมันอยู่ไหนวะมึงเรียกมันมาคุยดิสิ่งที่กูช่วยสิ่งสิ่งที่กูช่วยแก้เนี่ยมึงบอกว่ามันน่าเบื่อใช่ป่ะ
เอาก็ตอนแรกผมเป็นเหมือนแก๊งที่ตามตามมันทุกอย่างอ่ะแต่ว่าเหมือนอย่างเงี้ยพอพอมันทำอย่างเงี้ยก็เหมือนผมต้องบีบเข้าไปเล่นหามันอ่ะ
อ่า
ทั้งที่ปืนผมก็สู้มันไม่ได้แล้วแล้วแล้วผมจะใช้วิธีไหนสู้กับมันทีเนี้ย
อ่า
อันนั้นที่ตอนเล่นมันก็ไม่อยากมาเล่นกับพวกผมเอง อันนี้ก็คิดเอาเอาแล้วกันว่าอันไหนถูกอะ
อ่าก็เข้าใจมึงได้ เข้าใจมึงได้
ก็มันเหมือนไร้ทางสู้อะครับลุงเพราะว่าแบบปืนระยะมันห่างกันมากครับระหว่างสองแก๊ง
อืม
ก็คือฝั่งนู้นก็คือแบบเหมือนเขาถือ sniper อะฝั่งผมมันแค่ปืนพกอะ สู้กันไม่ได้อะครับลุงระยะมันต่างกันเกิน
sniper กับปืนฉีดน้ำมาลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวช่วย
ผมขอ อาร์ พี จี กระบอกเดียวพอ
คือไฟแบบเดิมมันก็ไม่ปืนก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วลุงแต่พอมันมีอันนี้มาเหมือนยิ่งบีบให้แบบไม่ได้ยิ่งกว่าเดิม
เนี่ยผมเป็นมือปืนบีไดนะ
ขอขอ อาร์ พี จี กระบอกเดียวนัดเดียว
ตีตียืมยืมปืนหน่อยตี
ฮะ
ยืมปืนหน่อยยืมปืนหน่อย
เดี๋ยวกิฟให้เดี๋ยวกิฟให้
มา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 
โอ้โห
ไปเล่นก่อนไปไปเล่นก่อนไป
มาไหวไหวแล้วไหว
ก็น่าเห็นใจนะ ก็น่าเห็นใจนะ หมายถึง
เฮ้ย
มันก็พูดถูกของมันนะ เอาจริงๆ มันก็พูดถูกของมันนะ มันมีมันมีมันมีทั้งได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบเอาจริงๆอะแต่สุดท้ายอะถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น สิ่งที่แก้มาคิดว่าอาจจะดีแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็อาจจะเป็นตามนั้นก็ได้ สิ่งที่เราอาจจะปรับให้มันดีขึ้น แต่มันก็มีอีกฝ่ายหนึ่งที่ ที่น่าเห็นใจ
แล้วให้พี่แจ็คกี้ไม่อยู่อะไรเนี่ยลุงให้ไม่อยู่ เจ เค ยู สิบห้าแล้ว
งั้นก็เปลี่ยนคนชนะต้องวิ่งเข้า อันนี้ก็ใช่ไง อันนี้คนชนะมันคือคือการบุกไง อันเนี้ยคือที่ปรับอยู่เนี่ย ผู้ชนะต้องวิ่งเข้าหาไง
ลุงครับลุงได้ยินไหมพี่ไหม
ว่ามา
อันนี้ผมลืมบอกไปสองสามวันแล้วพี่ มันมีหลายหลายแก๊งเนี่ยเขาเขาก็ยังมาถามเรื่องนะนี่พี่ ยังอยากให้เป็นยังตอนเนี้ยเขาบอกว่าอุ้มมันไม่เป็นปัญหาแล้วคือหลายหลายแก๊งอ่ะเขายังให้ไปอุ้ม แต่ตอนเนี้ยเขาก็แจ้งเงื่อนไขมาว่าไอ้แก๊งใหญ่หรือแก๊งที่มันอยู่มานานแล้วเนี่ย
อืม
ตัดเป็นอุ้มเลยก็ได้หรือไม่ก็ถ้าแก๊งไหน สมมติว่า เจ เค ไปหาเรื่อง ดี จี อย่างเงี้ย ถ้า เจ เค เป็นคนไปหาเรื่องอ่ะ เจ เค เป็นฝั่ง แล้วทีเนี้ย ดี จี เป็นฝั่งถูกกระทำเนี่ย ดี จี เขาก็มีสิทธิ์เลือกว่าจะเป็นอุ้มหรือไฟตรงอะไรเงี้ยพี่เขาบอกว่ามันมีเงื่อนไขได้บ้างเพราะว่าตอนเนี้ยเขาบอกทรัพยากรมันเยอะมากๆทั้งเรื่องรถเรื่องของ แล้วตอนเนี้ยพอมันเป็นไฟตรงอยู่กันว่าเขาคิดว่าเขาก็ไม่รู้จะประมูลหรือหรือทำของหรือทำทรัพยากรไปทำไมเพราะว่าสุดท้ายมันก็แค่มาไฟตรง
อืม
ณตอนเนี้ยอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยกูไปคุยกับ Academy มานะเว้ยเฉยๆมันบอกว่าที่เราปรับไปเนี่ย มันอาจจะไม่ดีนะ หมายถึง
ไม่ถึงอันนี้เหรอพี่เหลือ
อืมอันนี้แหละ มันก็มีทั้งคนที่ได้ผลประโยชน์กับคนที่ไม่ได้ผลประโยชน์ไง
ที่แบบแพ้ชนะใช่ไหมที่แบบบุกรับใช่ไหม
ใช่ ใช่
ผมใช่มันคือมันแบบเก่าดีสุดพี่คือต่างฝ่ายก็เล่นอิสระนะแต่แบบมันไม่เล่นกันอ่ะ
อืม ไม่เอาจริงๆตอนแรกกูก็บอกไปแล้วว่าถ้าไม่เล่นก็แม่งควรปล่อยแม่งไปเลยนะแต่จริงๆอ่ะปล่อยมันจะยืนจ้องหน้าตันจ้องหน้ากันหรือว่าที่อะไรก็จริงๆก็ควรปล่อยแม่งไปเลยนะ
ใช่ตอนแรกผมจะผมปล่อยพี่เหมือนเมื่อคืนก็ปล่อยเลยอะ
เออ แล้วมีคนมาร้องเรียนเหรอ ว่า ไอเนี่ย ว่ามันยืนจ้องหน้ากันอ่ะ
พี่ต้องต่างฝ่ายต่างโทรตามอ่ะมันตามผมกันนะทั้งฝั่งอ่ะ อะคาเดมี่ก็ตามว่าสภาต้องแก้ปัญหานะครับต้องจัดการเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันทำอะไรไม่ได้เขาก็บอกว่า แต่ผมก็บอกว่าผมเป็นห่วงเรื่องถ้าผมมาเหมือนผมมาทำกฎกลางคันอะนึกออกปะมันก็เป็นปัญหาอีก
เออ
ที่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 มันมาถาม
เอาสุดท้ายไม่สุดท้าย
ก็บอกว่า
สุดท้ายจะเอายังไงอะในเมื่อในเมื่อให้เราทำทำไปแล้วอะ
ถูก
แล้วก็ไม่พอใจเราคือสุดท้ายแล้วมันคือมันต้องมันต้องเป็นยังไง สุดท้ายต้องสองฝ่ายมาจี้ ที ซี แล้วมันให้ ที ซี ทำยังไงวะ
ใช่ครับพี่
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะตอนตอนนั้นอ่ะคือตอนจะรีอ่ะฝั่งอะคาเดมี่ก็โทรมาบอกผมว่าเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทำไงอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันสภาก็หาวิธีการแก้ขึ้นมาหน่อยได้ไหม
อืม
เพราะถ้าปล่อยอย่างนี้มันก็เสียเวลาฟรีหาวิธีแก้โดยที่แบบบีบไปเลยเพราะว่าแล้วสภาก็ให้เหตุผลเลยว่าก็เพราะว่าไม่เล่นกันก็เลยต้องปรับอันนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยผมปรับมาเขาผมก็แบบเออเขาก็มีปัญหาอีกผมก็เลยไม่รู้ต้องทำไง
พี่ช้างคุณดูไฟเหรอ
อืมเออเนี่ย ไอ้เหี้ย
แต่เดี๋ยวเรื่องเรื่องอุ้มที่ว่าไงเรื่องที่เขาบอกอยาก
เดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ได้พี่ได้
เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวอุ้ม
ได้ครับ
แล้วให้พี่แจ็คกี้อยู่อะไรในโรงครอบครัวหรือแก๊งอะไร
แป๊บนึงกูเลยใช้ความคิดอยู่
โอเคครับผม
ไม่รู้อ่ะ พูดยากว่ะ เพราะว่าเนี่ยไอ้เฉยมันโทรหาผมเว้ยผมอ่ะก็คิดได้ประมาณนี้อะ สุดท้ายแล้วทีซีโดนจี้ว่าให้แก้ปัญหา พอแก้ปัญหามาก็ไม่พอใจ ไม่รู้ว่า
พี่
คุยมันปวดหัวจัดเลยว่ะ
ดีจีแม่งยิงจากหลังรถอะแต่ เอ ซี ต้องเดินออกมายิงอะปืนมันไม่ไกลเลยดีจีปืนอย่างไกลอะ
ปวดหัวว่ะ
เอซีเอ้ยดีจีหายเยอะจัดอะ เอ ซี ยืน
มันดิที่มันแพ้ได้ยังไงวะ ปล่อยให้เล่นหลังรถแล้วแบบรถไม่งไม่ถึงมันไม่มีค่าอะไรบ้าง มันแพ้ระยะปืนได้ยังไงวะ